อันนี้เป็นขาวน้ำผึ้งนะคะ ไม้ก็เสียวไม้ <laughs> อันนี้เป็นขาวน้ำผึ้งค่ะ เก็บแล้วก็ ทานได้เลยนะคะ มีหลายรุ่น เมื่อเช้าไปแล้ว200โลนะคะ เที่ยวนี้อีก200โลนะคะ ค่ะ
ล่อจังเลย ยอดไม่ถึงเราไม่ได้ไปหรอกไปสวิต นะพี่นกล่อจังเลย
ทำไม
จะให้หายยอดเราไปสวิตไง
อันนี้ไม่ได้เล็กไป อันนี้เล็ก
ค่ะใช่ยังไม่ได้อีกหลายเดือนเลยค่ะรุ่นเนี้ย